ถ้าจะพูดถึงหนัง kaiju หลายคนคงโฟกัสแค่สัตว์ประหลาดตัวใหญ่ยักษ์ที่อาละวาดทำลายเมืองอย่างบ้าคลั่ง แต่อันที่จริงแล้วเสน่ห์ของหนัง kaiju สายญี่ปุ่น มันคือเบื้องหลังความตั้งใจของผู้สร้าง และการสืบทอดจิตวิญญาณของก็อตซิลล่าจากรุ่นสู่รุ่น คลิปนี้แมวบังจะพาเพื่อนๆไปรู้จักหนัง kaiju สามเรื่อง ที่ไม่ได้เกิดจากสตูดิโอยักษ์ใหญ่เต็มรูปแบบ แต่เกิดจากหัวใจของคนรัก kaiju ล้วนๆ แล้วแต่ละเรื่องก็มีกลิ่นอายของหนังก็อตซิลล่าอยู่ภายในเรื่องอย่างชัดเจนเลยด้วย และเรื่องแรกที่เราจะพูดถึงกันนั้น ก็คือหนัง kaiju หน้าใหม่ ที่แฟนๆก็อตซิลล่าทั่วโลกจับตามอง นั่นก็คือ ayura ayura คือหนัง kaiju เรื่องใหม่จากทีมผู้สร้างเดียวกับ Godzilla versus ไกเกนแร็กหนังสั้น ซี จี ที่เคยสร้างกระแสถล่ม YouTube แต่ยอดวิวหลักล้าน และทำให้แฟนๆทั่วโลกได้เห็นว่าต่อให้เป็นหนังสั้น แต่ถ้าทำถึงมันก็ปลุกไฟแฟนๆ kaiju ให้ลุกโชนขึ้นมาได้ และผู้อยู่เบื้องหลังเอฟเฟกต์ของ ayura ก็คือคุณทาคุยะ คามินิชิ คนเดียวกับที่เคยทำงานให้กับหนัง kaiju ฟอร์มยักษ์อย่าง shin godzilla และชินอุลตร้าแมนและ Godzilla minus one พูดตรงๆ นี่คือสไตล์หนังสายเลือดโตโหแท้ๆ แต่คราวนี้โปรเจกต์ ayura ไม่ได้ทำเพื่อโชว์เอฟเฟกต์เพียงอย่างเดียว มันเป็นหนัง kaiju ที่ผูกกับพื้นที่จริง คือจังหวัดกิฟุ ประเทศญี่ปุ่น ทีมงานตั้งใจใช้หนังเรื่องนี้เพื่อโชว์เสน่ห์ของจังหวัดกิฟุ ทั้งภูมิประเทศ เมือง และวิถีชีวิตผ่านมุมมองของสัตว์ประหลาดยักษ์ จุดกำเนิดของ kaiju ayura เริ่มจากปลาอายุหรือปลาหวาน ปลาท้องถิ่นที่พบได้ทั่วประเทศญี่ปุ่น แต่สิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด คือมันเกิดการกลายพันธุ์และกลายเป็นสัตว์ประหลาดยักษ์ที่มีหลายหาง ayura ปรากฏตัวขึ้นพร้อมกับการถล่มอาคาร บ้านเรือน และทำให้ผู้คนในจังหวัดกิฟุต้องวิ่งหนีเอาชีวิตรอด ภาพจำของหนังจะเป็น kaiju ตัวจริง เมืองจริง และคนจริงในรูปแบบเดียวกับหนัง kaiju ยุคคลาสสิก ตัวเอกของเรื่องคือคาโอรุข้าราชการสาวที่ต้องเผชิญกับความโกลาหลแบบไม่ทันตั้งตัวจากคนธรรมดาที่ไม่เคยคิดว่าจะต้องเจอสัตว์ประหลาดยักษ์ แต่สถานการณ์บังคับให้เธอต้องทำหน้าที่ของตนเอง สิ่งที่น่าสนใจมากคือฝ่ายมนุษย์ภายในเรื่องไม่ได้ยืนดูนิ่งๆ รัฐบาลพัฒนาอาวุธชนิดพิเศษ คือหุ่นรบตัวใหญ่ยักษ์เพื่อมาต่อกรกับ ayura เหมือนยุคที่มนุษย์ในหนัง kaiju พยายามดิ้นรนใช้เทคโนโลยีต่อกรกับพลังธรรมชาติ ayura ไม่ได้เป็นแค่หนังสัตว์ประหลาดยักษ์ แต่เป็นหนัง kaiju ที่สะท้อนคำถามเช่นเดียวกับหนังก็อตซิลล่า เมื่อธรรมชาติแปรเปลี่ยนเป็นภัย มนุษย์จะรับมือกับมันยังไง เอาล่ะครับ จากหนัง kaiju หน้าใหม่ เราจะขยับไปที่หนังที่เรียกได้ว่า คือสารท้ารบจากยุคโชวะ อย่างแท้จริงกับยามาตาโนะโอโรชิ Brush of the God คือหนัง kaiju โทคุซัตสึเต็มรูปแบบที่กำกับโดยเคโซมุราเซตำนานนักสร้างโมเดลและเอฟเฟกต์ที่เคยอยู่เบื้องหลังหนังสัตว์ประหลาดยุคทองของญี่ปุ่นมาแล้วนับไม่ถ้วน หนังเรื่องนี้เกิดจากพลังของแฟนๆ kaiju ล้วนๆ ผ่านการระดมทุนมาแล้วหลายรอบ จนได้เป็นหนังยาวเต็มเรื่องในปี สอง พันยี่สิบสี่ เรื่องราวเริ่มจากโลกแห่งความจริง หญิงสาวชื่ออาการิ กลับมาทบทวนอดีตเกี่ยวกับคุณปู่ ซึ่งเป็นช่างทำโมเดลเอฟเฟกต์ที่เธอไม่เคยเข้าใจ แต่ทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเมื่อเธอและเพื่อน ถูกดึงเข้าสู่โลกของหนัง kaiju ผ่านพู่กันของพระเจ้า พู่กันที่สามารถวาดสิ่งที่คิดให้กลายเป็นความจริงได้ และในโลกนั้น พวกเธอก็ได้พบกับตำนาน kaiju ระดับเทพ ยามาตาโนะโอโรชิ งูยักษ์แปดหัวแปดหางที่ไม่ควรจะมีตัวตนอยู่ ในเรื่องนี้ยามาตาโนะโอโรชิถูกนำเสนอแบบโทคุซัตสึแท้ๆ ทั้งชุดและโมเดลเต็มไปด้วยกลิ่นอายก็อตซิลล่ารุ่นแรกๆ แฟนๆที่โตมากับยุคโชวะ จะต้องอินกับหนังเรื่องนี้อย่างมาก หนังเรื่องนี้ไม่ได้ขายแค่ kaiju เท่านั้น แต่มันพูดถึงหัวใจของคนทำหนังสัตว์ประหลาดยักษ์ ความฝันของคนที่อยากสร้างโลกที่มี kaiju อยู่จริงๆ เอาล่ะครับ จากตำนานโบราณ เราจะไปต่อกันกับหนัง kaiju ที่รวมดารารุ่นเก่าของแฟรนไชส์ก็อตซิลล่าและกาเมล่าไว้แทบจะทุกรุ่น กับ hoshi สามสิบห้า hoshi สามสิบห้า คือหนัง kaiju ปี สองพันยี่สิบสาม ที่สร้างขึ้นเพื่อฉลอง สามสิบห้า ปี ในวงการของเมกุมิโอดากะ อดีตนักแสดงจากจักรวาลหนังก็อตซิลล่า และนี่คือการกลับมาแสดงหนังครั้งแรกในรอบ สามสิบ ปี แค่นักแสดงก็ทำให้แฟน kaiju น้ำตาจะไหลแล้ว เพราะในเรื่องนี้ยังมีนักแสดงจากก็อตซิลล่าและกาเมล่ารุ่นคลาสสิกอีกเพียบ เรื่องราวของ hoshi สามสิบห้า โฟกัสไปที่สัตว์ประหลาดที่ชื่อโฮชิคุสึ kaiju ลึกลับที่ไม่ได้อาละวาดอย่างบ้าคลั่ง แต่มาแบบซึมเศร้า ละเอียดอ่อน และมีหัวใจ หนังเน้นความดราม่า ความสัมพันธ์ของมนุษย์กับ kaiju ในสไตล์เดียวกับหนัง kaiju ยุค เก้าสิบ ที่ไม่ได้จะถามว่าจะฆ่ามันยังไง แต่กลับมองว่ามันก็แค่สัตว์ชนิดหนึ่งที่มีหัวใจเหมือนมนุษย์ และแม้จะเป็นหนังอินดี้แต่ hoshi สามสิบห้า ได้ฉายในโรงหนังญี่ปุ่นด้วย และยังถูกนำไปออกบลูเรย์และ วี เอช เอส ในอเมริกา ยิ่งตอกย้ำว่าหนัง kaiju ยังไม่เคยตายจากโลกนี้ ทั้ง สาม เรื่อง ayura Brush of the God และ hoshi สามสิบห้า คือหลักฐานว่าจิตวิญญาณของก็อตซิลล่ายังถูกส่งต่อจากคนรุ่นหนึ่งไปสู่อีกรุ่นหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็น ซี จี หรือโมเดล kaiju แบบคลาสสิก ถ้าคุณคือแฟน kaiju ตัวจริง หนังทั้ง สาม เรื่องนี้คือสิ่งที่คุณควรได้รู้จักก่อนยุคทองบทต่อไปของสัตว์ประหลาดยักษ์จะเริ่มขึ้นอีกครั้ง เอาล่ะครับ ในในคลิปนี้มันก็เป็นการพูดถึงหนัง kaiju แถมยังเป็น kaiju ที่เกิดจากหัวใจของคนรักหนังสัตว์ประหลาดทั้งนั้น ผมจึงจะขอพูดถึงอีกหนึ่งเรื่อง เป็น kaiju หนังสั้นที่ผมชอบมากๆ และกล้าพูดเลยว่ามันให้ feel ความขลัง และความยิ่งใหญ่ไม่แพ้หนัง kaiju ฟอร์มยักษ์เลยล่ะครับ และหนังเรื่องนั้นก็คือ Giant Ghost Warrior Appears in Tokyo ถ้าคุณเป็นแฟนหนัง kaiju ก็อตซิลล่าหรือโตมากับหนัง kaiju ยุคเก่า แค่ได้ยินชื่อเรื่องนี้ ผมเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จักแน่ๆ Giant Ghost Warrior Appears in Tokyo คือหนังสั้นโทคุซัตสึความยาวประมาณ เก้า นาที ที่ถูกสร้างขึ้นในปี สองพัน พันสิบสอง โดยฮิเดอากิ คันโนะคนเดียวกับที่ต่อมาจะมากำกับ shin godzilla และทันทีที่หนังสั้นเรื่องนี้ปรากฏออกมา แฟนหนัง kaiju ทั่วโลกต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ามันคือหนัง kaiju ในอุดมคติ มันถูกปลุกให้หลอนและศักดิ์สิทธิ์แบบเทพเจ้า Giant God Warrior หรือที่หลายคนเรียกว่า God Warrior มีต้นกำเนิดมาจากจักรวาลนอซิก้า of the Valley of the Wind แต่เวอร์ชันนี้ถูกนำมาตีความใหม่ให้อยู่ในโลกแห่งความเป็นจริง และบุกมาทำลายกรุงโตเกียวอย่างบ้าคลั่ง สิ่งที่ทำให้หนังสั้นเรื่องนี้โคตรจะทรงพลัง ไม่ใช่แค่ตัว kaiju เท่านั้น แต่เป็นบรรยากาศที่ทั้งเมืองต้องเผชิญกับเทพพิโรธ หลายคนดูแล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า นี่มันไม่ใช่สัตว์ประหลาดแล้ว มันคือพระเจ้าแห่งการทำลายล้างชัดๆ และถ้าสังเกตดีๆ คุณจะเห็น ดี เอ็น เอ ของ shin godzilla ชัดมากๆ ทั้งการจัดเฟรม การเคลื่อนไหวของ kaiju ยักษ์ และโทนการสิ้นหวังของมนุษย์ มนุษย์ภายในเรื่องไม่ได้มีทางเลือกนอกจากยืนดูโลกของตัวเองพังทลายไปต่อหน้า ซึ่งพอเราย้อนกลับมาดู ayura Brush of the God และ hoshi 35 คุณจะเริ่มเห็นจุดร่วมบางอย่างทันที ayura คือภัยธรรมชาติที่มนุษย์ต้องเผชิญ Brush of the God คือจิตวิญญาณของคนสร้าง kaiju hoshi 35 คือความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับสัตว์ประหลาดยักษ์ และ Giant God Warrior คือคำเตือนขั้นสุดว่ามนุษย์อาจไม่เคยเป็นเจ้าของโลกใบนี้ ก็จบกันไปแล้วครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจสินค้า Shopee กดดูที่ตะกร้าได้เลยครับ คลิปนี้เพื่อนๆรับชมแล้วมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นใต้คลิปได้เลยครับ และเช่นเคยครับถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆในช่องแมวบัง และเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไป และถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดกระผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย